ไปดูที่มหาสารคามกันหน่อยเป็นประเด็นที่ทีมข่าวอมรินทร์ทีวียังคงตามกันมาต่อเนื่องแล้วก็ให้กำลังใจกับญาติครอบครัวของผู้สูญหายด้วยกับเหตุการณ์ที่เรือแข่งเรือยาวประจำปีแล้วปรากฏว่าเรือเนี่ยนะฮะพอเข้าเส้นชัยปั๊บกระแสน้ำพัดเอาเรือไปชนเข้ากับตอม่อสะพานแล้วทำให้ 40 ฝีพายของเรืออินแปลงมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ที่มาแข่งด้วยจมลงกับกระแสน้ำเบื้องต้นสูญหายไป3รายนี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมครับเราคงไม่ต้องย้อนไปไกล ถามว่าทั้ง3ผู้สูญหายมีใครบ้างถ้าเปิดคู่ขนานกันไปเนี่ยนะครับคนแรกก็คือนายสุนันท์พิชัยลึกคนที่2อนุพงษ์พุยยอมและคนที่3ก็คือบัณฑิตโรโหครอบครัวเองคุณผู้ชมครับทั้ง3ครอบครัวยังคงปักหลักเฝ้ารออยู่ที่วัดเพื่อรอฟังข่าวเพราะที่วัดเนี่ยเขาเป็นศูนย์กลางในการปฏิบัติการให้ความช่วยเหลือแล้วก็ค้นหาทั้ง3ร่าง ครอบครัวบอกว่านอนไม่หลับทั้งคืนเลยรอฟังเผื่อจะมีคนมาแจ้งแล้วปรากฏว่าเช้าวันนี้คุณผู้ชมครับนี่คือภาพบรรยากาศตอนเช้าล่าสุด9โมงเช้าเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งบอกว่าพบ2ร่างลอยอยู่ในแม่น้ำชี1ร่างอยู่ติดกับกอไผ่อีก1ร่างอยู่ติดกับกอผักตบชวาแล้วอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกันอยู่ในพื้นที่บ้านหนองคาณขณะนี้ถ้าขึ้นผังนี้คู่ขนานกันให้ดูจากการตรวจสอบพิสูจน์อัตลักษณ์และพิมพ์ลายนิ้วมือเบื้องต้นที่พบคืออนุพงษ์ตุ้ยมอนกับอีกคนหนึ่งคือสุนันท์พิชัยลึกนี่ฮะคุณผู้ชมครับณขณะนี้เจอแล้ว2ร่างส่วนทางด้านของคุณบัณฑิตเองเจ้าหน้าที่ยังอยู่ระหว่างการค้นหาเพิ่มเติมอยากให้ลองไปฟังในสมซึ่งเป็นชาวบ้านในพื้นที่ที่ไปพบร่างของทั้งสองแล้วรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ฮะ
มาพ้อเราก็ติดอยู่ ป่าผักตบ ก็เลยมาพ้อแล้วก็เลยขึ้นไปเห็นแล้วก็เลยยามเห็นแล้วก็เลยขึ้นไปบอก นายกว่าตาดำสีมาเบิง ไปแค่นี้ก็เลยออกมานำกันนี่แหละ
สภาพตอนนั้นเป็นจังได
เราก็หมูบอยู่
มันคว่ำอยู่มัน
ขวมอยู่
ติดกอไผ่หรือติดหยังบ่
ติดกอไผ่แล้วก็มาติดผักตบอันนี้นำ ก็เลยเราก็ไปเบียดอยู่หั่น ก็เท่านั้นเราก็เลยไปเอิ้นนายกมาก็เลยออกมานำกันอีกมาเจอมาจับ
นี่ฮะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้น ยังเหลืออีกหนึ่งร่างที่เจ้าหน้าที่ยังคงเร่งค้นหานะครับแล้วก็จะตีรัศมีให้การค้นหาแคบลงเพราะน่าจะอยู่ใกล้ๆกับทั้งสองร่างที่เพิ่งเจอในวันนี้เป็นกำลังใจให้กับการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ค้นหาด้วยนะครับ ฝากติดตามข่าวเที่ยงอมรินทร์ทีวีทุกวันตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไปทาง Amarin TV HD ช่อง 34 ที่นี่ที่เดียวครับ